ตรงนี้ ขึ้นมา โอ้หนาวมาก สั่นเลยครับ นี่ อันนี้คือสั่น โอเค มาถึงอ๋อไร่ฝนเทียมแล้ว ใจดีมากครับดูครับ บริเวณไร่ ฝนก็ตก <laughs> ไหนฝนตกมีเต็มฝา ไม่เป็นไรฝา เดี๋ยวลองลุยต่อเลยอันนี้เปียกแล้ว โอ้ยยอด นี่ครับต่อไป ไร่ฝนเทียม โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอ้สุดยอดหนาวมากเลย โอ้
กินกาแฟก่อนมาจากไหนกันอ่ะ
ผมผมมาจากสระบุรีครับมาไปไปค้างอยู่สระบุรีก็เลยว่าจะขึ้นมามาโดนวันฝนตกพอดี
อ๋อมาค้างหรือมานี่ครับ
ใช่ใช่ครับ โอ้
กาแฟไหมเนาะ
ผมดื่มมาแล้วครับพี่ โอ้ย
มาคนเดียวเนี่ย
มาคนเดียวครับอ่ะ
ขอช่วย
เพื่อนเพื่อนถอยเพื่อนไม่เอาด้วย ตอนแรกว่าจะมาสองคน
เนี่ย
เลื่อนไปไม่ถึง
เที่ยวเที่ยวหูเนี่ยเออนั่นแหละ อันนั้นเอาไว้เอออันนั้นเอาไว้ทำไข่ลวกกิน วันละ
สวยงาม
มาน้องเราเขาอีมาดิ
เป็นไรเลยมาเที่ยวหลังแบบหนาวอีกทีเดียวโอ้โหทำไมแต่หนาวนี่
นี่นี่ข้างล่างนี่มันยังดีนะ มันยังไม่มีลม ข้างบนอยู่ไม่ได้นะ ยังไง
ฝนจริงเลยตอนนั้น
ก็ตั้งชื่อผมเนี่ย
ไม่ลุงเขาชื่อเทียม
อ๋อ
แล้ว ใครชื่อฝน
ฝนเหรอครับ
ฝนเนี่ยนามสกุลผม
อ๋อ
อ๋อ
นามสกุลผมพรมน้ำ
อืม
ผมก็เลยเอาน้ำเนี่ยมาไว้ต่างหากน้ำก็คือฝนนั่นแหละฝนเทียมถ้างั้นมันไม่ชอบเนี่ยผมนั่งวิจัยมาหลายปีแล้ว
อืม อืม แต่แบบใน YouTube อะเยอะเลยนะลง่อะโอ้โหตลอดเลยไร่ฝนเทียมมาตอนนี้กำลัง
ใช โอ้เยอะที่น่าจะโอ้ the best แถวแถวนี้ตอนนี้ <laughs> คิดว่านะ
ของลุงอะ
โอ้
นะ ที่เราไปกินข้าวข้างล่างจำได้ป่ะครั้งแรกที่เรามาไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวในเมืองเนี่ย เขาถามว่าไปไหนกันมาเราบอกว่าไปไร่ฝนเทียมเขาบอกว่าเขาอยู่อยู่อยู่ข้างบนนี่
อ่าอยู่ในหมู่บ้านนี้อ่า
เขาว่าคนที่นี่
อืม
คนที่นี่แต่เขาลงไปหากินข้างล่าง
อืม
เอาไข่ลูกนึงค่ะ
เออเขาบอกอ๋อตรงนั้นเป็นที่ท่องเที่ยวเป็นอะไรเงี้ยแบบลุงเขาทำทำกี่ปีแล้วลุงทำกี่ปี
อ่า
ฮะ
ทำมากี่ปีแล้ว
ยังไม่ถึงปีเลยครับ
เหรอ
ยังไม่ถึงปี ที่ไอ้ที่
อืม
เพิ่งที่เปิด
อ๋อ
ที่ที่ที่ร้านผมบอกกันนะมันเดือน ทำได้เดือนหนึ่งก็เขาปิดครับที่โควิดเนี่ย
อืมติดติดโควิดได้ปะ
อ่าก็ปิดปิดได้เดือนสองเดือนเลยนะ
ฮะ
ใช่ครับ
ที่นี่ก็จะ เมษาพฤษภา
อะไรนะ
เนาะอันนี้อันนี้ เมษาพฤษภามิถุนา
ไม่แน่ใจเลย
กรกฎา
อุ้ย
คม
โอ้
มันเปิดสิงหามั้งเปิด เอออันนี้เดือนเนี่ยเปิดเดือนเนี่ย
อ๋ออ๋อสิงหา
ที่เออก็
ครบปี
น้ำร้อนอ่ะ
เอ้ย
เปิดเปิดปีเออเปิด
โอ้อันเนี้ยสุด
อันนี้
แต่
ยอด
เราที่
ก็ไม่ได้เปิดเต็มที่อะปะติดติดโควิดรับจำกัดอีกอยู่ดีนะครับ
นะ
ก็ติดโควิดแล้วก็ปิด
นี่ถ้าว่าเขามันมากระบาดมากกับปิดอีกอะ
อ๋อมันจะมีช่วงหนึ่งที่ปิดเลยแบบทางอะไรนะจัง
ไม่มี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 เราปิดเองไง
ไม่มีใช่ไหม
เพราะว่าโควิดเขาประกาศทางไอ้โทรทัศน์นะทางไอ้นายกนะ
อ๋อ ครับ
เลยเขาบอกว่าปิด หัวมันที่มาถึงไงตอนนั้นคนยังฉีดยาไม่มากเลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้มันฉีดยากันมากแล้ว
ใช่
หลังจากที่ได้คุย กับลุงเทียมนะครับ เสร็จเดี๋ยวก็ กำลังจะขึ้นไปบนจุดกลางเต็นท์นะครับ ที่ไร่ฝนเทียมนะครับ
ขึ้นเลยครับ
หมอรอก่อนนะครับเนี่ย ครับ
ตอนนี้ก็ได้มาถึงบนยอดของไร่ฝนเทียมนะครับ ฝนตกแรงมากนะครับ หมอกปิด บนยอดภูเลยครับตอนนี้ ก่อนที่ฝนจะตกแรงกว่านี้เดี๋ยว ต้องกางเต็นท์ก่อนนะครับผม เดี๋ยวต้องรีบกางเต็นท์นะครับ ก่อนที่ฝนจะมาครับตอนนี้
นี่ ไป ที่ ไม่รู้จะกลับได้ไหม โอ้โห สุด
นี่นะครับ ทีเด็ดของไร่ฝนเทียม จริงๆ ถ้าใครได้มาต้องมาลองนะครับ ไส้กรอก
อ่ะปั๊บ
เอาแซ่บมากเลยนะครับ
มาดูหน้าไปเอาข้าวโพดกัน เอ้ยให้เก็บไม้หนึ่งเด้อ
ค่ะ
แล้วเจ้าหนึ่งเจ็บไม้
สองเดือนโควิด วันนี้คิดว่าจะ
ถ้าแบบฝนไม่ตกแบบคนคงจะเยอะนะหรือหรือว่ายังไงคนมัน
ใช่ใช่ค่ะ
จองยากด้วย
ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดตกนะครับ ท้องฟ้าเริ่มเปิดนะครับ เริ่มเห็นวิวบรรยากาศ ของตัวไร่ฝนเทียมนะครับ บริเวณ รอบๆ ตอนนี้สวยงามมากเลยนะครับ เห็นที่เขาบอกว่าดอยแม่โถนี่ คือเราไม่จำเป็นต้องไปถึงเหนือเลยนะครับ ที่ตรงนี้สวยจริงอะ สมแล้วกับที่ ดันด้นขึ้นมาถึง สุดๆครับ